หวัดดีครูหมิงครับ วันนี้ผมจะให้ 3 กฎที่คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จในการตั้งเป้าหมาย 1 คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายที่ว้าว ว้าวหมายถึงว่ามันกระชากใจกระชากความรู้สึกของคุณ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักออกกำลังกายเป็นนักกีฬานะครับ คุณจะตั้งเป้าหมายในการวิ่งเพียงแค่ 4 กิโลหรือ 5 กิโลเหรอครับ มันไม่ว้าวจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งไปเลยว่า คุณจะวิ่ง half marathon คือ 42.19 กิโล มันจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกคุณมันว้าว และคุณจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกในการอยากจะออกกำลังกายนะครับ 2 คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายและจินตนาการภาพที่คุณเห็นความสำเร็จนั้นอย่างชัดเจน ยิ่งคุณเห็นภาพความสำเร็จนั้นชัดเจนมากเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จตามภาพที่คุณจินตนาการไว้มากขึ้นเท่านั้น และ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องลงมือทำ ไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้ที่ไม่มีการลงมือทำ วันนี้ขอบคุณมากครับครูหมิงสวัสดีครับ